เมื่อกี้อาจารย์บอกว่าสวนของพี่สมนึกเนี่ย
เหมือนกันหมด
มีไฟทอปโทล่าแล้วเวียดนามไม่มีเหรอฮะอาจารย์
มีครับแต่ว่าเนื่องจากว่าสภาพเขาในการจัดการในเรื่องการระบายน้ำเขาได้ดีแล้วดินเขาระบายน้ำได้ดีผมถามว่าบางสวนเราไปดูนะเขาไม่ได้ใช้ให้น้ำเล็กๆอย่างนี้นะครับเขาใช้หัวแบบที่ให้ในไร่ข้าวโพดเลยหัวใหญ่ปืนฉีดเลยปับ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 วิ่งในสวนนี่กราดทั้งสวนแล้วปล่อยให้น้ำท่วมสวนเลยเมืองไทยเห็นอย่างนั้นตายเลยมันให้แบบฟลอโรเลยน้ำท่วมสวนหมดเลย
อืม อืม อืม
แล้วไม่ถึงครึ่งชั่วโมงอะหมดซึมหมดลงดินหมด
โอ้ดินก็ดี
ดินมันระบายน้ำได้ดีแล้วมันใช้ปุ๋ยคอกเยอะมากโดยเฉพาะปุ๋ยปลาเนี่ยเวียดนามใช้เยอะแถวแถวดักลักเนี่ยใช้ปุ๋ยปลาเยอะปลาหมัก
อืม เห็นเขาบอกว่าอาจารย์เห็นเขาบอกว่าไฟทอปโทล่าที่เวียดนามเพราะว่าเวียดนามขโมยพันธุ์ของเราที่ติดโรคใช่หรือไม่
ปุ๋ยปลาหมัก นั่นส่วนหนึ่งผมไปดูมาตั้งแต่เมื่อ15 ปีที่แล้วผมไปดูมาไปแก้ปัญหาที่เกินเธอแถวหมี่โถแถวแถวเจียงยางเนี่ยก็บอกเนี่ยทุเรียนเขาเป็นโรคเยอะเลยเป็นไฟทอปธอร่าผมบอกอ๋อมันเป็นแน่นอนตอนนั้นเอา phosphoric acid อะไรไปช่วยไปสอนให้เขาฉีดใส่ต้นเลยนะฮะเขาก็บอกแล้วว่ามันคงไม่ทันนะผมบอกสาเหตุก็คือคุณเอาพันธุ์เข้าจากประเทศไทยแล้วไอ้สายพันธุ์ไทยสายพันธุ์ของไฟทอปธอร่ามันก็มีเชื้อรามันก็มีหลาย strain
อืม
มันก็อาจจะเข้ามาแล้วมาตรงนี้มันเป็นปัญหาของคุณเพราะทุเรียนดั้งเดิมของคุณเนี่ยมันไม่ได้มีปัญหา แต่ทุเรียนที่เป็นคือทุเรียนที่มาจากไทยทั้งนั้นเลยหมอนทองที่ไปจากไทยอย่างเงี้ยเป็นเพราะฉะนั้นแสดงให้เห็นว่าเนี่ยคุณเอาเชื้อจากประเทศไทยเข้ามานะอันนี้ก็เป็นส่วนหนึ่งเขาก็ยอมรับตรงนี้ส่วนหนึ่งนะแต่ว่าปัจจุบันเขาแก้ปัญหาลงไปได้เยอะ
อืม
ผมดูมัน ก็ใช้ได้นะคราวนี้ส่วนใหญ่แล้วนะพอเป็นแล้วเขาไม่ค่อยรักษามีรักษาเป็นบางคนแต่ส่วนใหญ่ไม่รักษาคือตัดแล้วปลูกใหม่เลยเขาไม่เสียเวลากับมัน
อืม อืมอืม
ผมไปดูสวนเมืองไทยหลายสวนเนี่ยมันไม่ไหวจริงๆอย่าเอาไว้เลยเหมือนคนไข้อะผมถามคุณรักษาหายแล้วมันให้ผลผลิตเท่าเดิมไหมไม่ได้
อืม
มันเจ็บแล้วคนเราน่ะมันพิการแล้วมันเหมือนคนเราอะร่างกายมันไม่ไหวแล้วมันจะไปดีเท่าเดิมได้ไงเพราะฉะนั้นก็ตัดมันทิ้งปลูกใหม่
อืม
อย่าไปเสียเวลากับมันไปเน่าเฝ้ารักษามันบางคนมาเสียดายโอ้โหต้นนี้ลูกเยอะอะไรบางทีเราไปดูพะวงกับมันแล้วเราไม่คุ้ม
อืมอืมอืมใช่
ไปบำรุงนี่แล้วก็มันหายแล้วมันก็ไม่ดีเหมือนเดิมหรอก